กระเพาะเราปุ๊บเจอกับน้ำเข้ามันจะมีอาการอย่างหนึ่งคือมันจะพองตัวพอเวลามันพองตัวมันเหมือนจะห่อหุ้มไขมันที่เรารับประทานเข้าไปไว้เพราะฉะนั้นน้ำย่อยก็ไม่สามารถเข้ามาย่อยได้มันจึงเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยบล็อกช่วยดักจับส่วนตัวสุดท้ายเป็นผงจากกระบองเพชรค่ะตัวนี้ทำงานแบบนี้ค่ะมันไปยับยั้งเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยที่มีหน้าที่ในการย่อยไขมันนั่นคือเอนไซม์ที่ชื่อว่าไลเปสปกติเวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยไขมันจะเป็นเหมือนไขมันตัวใหญ่ๆก่อนที่ร่างกายเราจะถูกดูดซึมเข้าไป มันจะต้องมีน้ำย่อยมาย่อยซะก่อนให้มันกลายไปเป็นโมเลกุลเล็กๆหรืออย่างที่เราเรียกว่ากรดไขมันมันถึงจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ตัวผงจากกระบองเพชรเนี่ยค่ะมันจะไปยับยั้งน้ำย่อยหรือเอนไซม์ไลเปสไม่ให้หลั่งออกมาเพราะฉะนั้นพอไม่มีน้ำย่อย ไขมันที่เรากินเข้าไปมันไม่ถูกย่อยมันจะไม่ถูกดูดซึมเพราะมันใหญ่เกินไปที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ ดังนั้นไขมันที่เรากินเข้าไปที่เหลือจะไปไหนมันจะถูกขับออกไปพร้อมกับของเสียค่ะอันนี้คือขั้นตอนการทำงานของตัว Fat Blocker นะคะทีนี้ตัวนี้เมื่อสักครู่บอกว่า Fat Blocker เอาไว้ดักจับไขมันตัวนี้ค่ะ Block โฟร์ Slim เอาไว้ดักจับพวก แป้งมันมีส่วนประกอบหรือสารสำคัญเนี่ยอยู่สองตัวด้วยกันคือสารสกัดจากถั่วขาวแล้วก็สารสกัดจากถั่วเหลืองทำหน้าที่สองขั้นตอนค่ะเมื่อสักครู่บอกว่าไขมันต้องถูกย่อยซะก่อนถึงกลายไปเป็นกรดไขมันลักษณะเดียวกันเลยพวกแป้งเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปมันจะต้องถูกย่อยก่อนแต่ขั้นตอนการย่อยแป้งมีหลายขั้นขั้นแรกจะต้องย่อยแป้งให้กลายไปเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ซะก่อนหลังจากนั้นมันถึงจะถูกย่อยจากน้ำตาลโมเลกุลคู่ไปเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวแล้วร่างกายถึงจะดูดซึมได้ตัวนี้ค่ะสารสกัดจากถั่วขาวจะยับยั้งในขั้นแรกคือยับยั้งการย่อยแป้งมาเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ส่วนสารสกัดจากถั่วเหลืองจะยับยั้งในขั้นที่สองคือการเปลี่ยนน้ำตาลโมเลกุลคู่ไปเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเพราะฉะนั้นตัวนี้ดักจับทุกทางนะคะนะคะให้ทานพร้อมอาหารทำไมไม่ให้ทานก่อนอาหารเพราะถ้าทานก่อนอาหารนานเกินไปบางทีกว่าอาหารจะตกถึงท้อง มันหมดฤทธิ์ซะแล้วแล้วทำไมไม่ให้ทานหลังอาหารเพราะว่าบางทีเราทานเข้าไปบางส่วนมันถูกย่อยแล้วดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วมันเข้าไปบล็อกไม่ทันเพราะฉะนั้นให้ได้ผลดีที่สุดทานพร้อมอาหารไปเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะกลูโคแมนแนนตัวนี้เอาไว้ทำไมเป็นพวกใยอาหารกินเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้อิ่มหวังผลในเรื่องของให้มันไปเติมเต็มกระเพาะอาหารพอเราอิ่มเราจะได้กินได้น้อยลง แต่บางคนบอกว่ากลูโคแมนแนนทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ กินเข้าไปก็ยังสามารถรับประทานได้เท่าเดิมมีเหมือนกันใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยมันมีใยอาหารที่บอกว่าเป็นส่วนที่ละลายน้ำได้แล้วก็ส่วนที่ไม่ละลายน้ำส่วนที่ละลายน้ำได้ก็จะทำงานโดยการพองตัวนะคะพองตัวทำให้มันอิ่มทำให้กระเพาะเราเต็มขึ้นส่วนตัวที่ไม่ละลายน้ำมันจะมีผลดีกับระบบขับถ่ายอ่าจะมีผลดีกับระบบขับถ่ายค่ะส่วน ซี แอล เอ เก้าร้อย ตัวนี้เป็นน้ำมันจากดอกคำฝอยลักษณะแบบนี้นะคะ หน้าที่ของ ซี แอล เอ เก้าร้อย ไม่ต้องจำอะไรให้ยากเลย
อย่าง
อันดับแรกมันลดการสะสมไขมันใหม่
มันทำหน้าที่
อันดับที่สองมันช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันเดิมค่ะทำสองอย่างนี้เท่านั้น แต่สองอย่างนี้ถามว่าพอไหมสำหรับคนอยากลดน้ำหนัก จริงๆครอบคลุมเลยนะ คือไม่คือลดการสะสมของไขมันใหม่ด้วย แล้วก็ยังดึงเอาไขมันที่สะสมอยู่เดิมเนี่ยออกมาเผาผลาญให้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นได้ทั้งสองวิธีเลยสำหรับตัว ซี แอล เอ เก้าร้อย นะคะ ตัวต่อไปคือ อี จี ซี จี ตัวนี้เนี่ยสารสกัดจากชาเขียว โอ้โห คุณสมบัติเยอะแยะมากมาย ไหนจะยับยั้งเรื่องของมะเร็งก็ได้ ลดไขมันก็ได้ ตัวนี้ค่ะ มันช่วยเร่งปฏิกิริยาการเผาผลาญเนื้อเยื่อไขมัน เพราะฉะนั้นมันจึงมีส่วนช่วยในการลดไขมันได้ มีสมาชิกเคยบอกค่ะ ทาน อี จี ซี จี เนี่ยแหละค่ะ อย่างเดียวเลยนะ ทานทุกวันค่ะ วันละสองเม็ด สามอาทิตย์ เอวที่มันเคยเท่ากับสะโพกเนี่ยมันเริ่มกลับมา เออ มันเริ่มมีส่วนเว้าส่วนโค้งกลับมา เพราะฉะนั้นใครอยากลดไขมันตัวนี้ค่ะช่วยได้นะคะสำหรับตัว อี จี ซี จี อีกตัวหนึ่งคือ Slendrine Slendrine ดียังไงเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ โปรตีนจากถั่วเหลืองตัวนี้ให้พลังงานต่ำ แต่ว่ามีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ ทานแทนมื้ออาหารนะคะ ตัวนี้ใช้สองแบบ คือถ้าคน อ้วนอยากผอมให้ทาน Slendrine แทนมื้ออาหาร คืองดข้าวและทาน Slendrine แต่ถ้าคนผอมอยากอ้วน ตัวนี้ช่วยได้เหมือนกัน คือให้ทานข้าวตามปกติ แล้วทาน Slendrine ตามไปด้วย จะช่วยได้สองแบบ อย่าทำผิดวิธีนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่เป็นคนอ้วนอยากผอมเอาจำไม่ได้ ทานร่วมกับทานอาหาร อย่าทานอาหารค่ะ ทานแทนมื้ออาหารได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ สลิมฟิตค่ะ ตัวใหม่เป็นไงคะ ได้ลองกันหรือยังคะ ลองแล้วเป็นยังไงอร่อยไหม อร่อย ตอนนี้ขาดตลาดใช่ไหม สลิมฟิตนะคะ ขายดีทุกที่ทุกจังหวัดที่ไปเยี่ยมมา บอกว่าผลส้มแขกตัวนี้มันมีกรดตัวหนึ่งชื่อ hydroxy citric acid เรียกย่อๆว่า เอช ซี เอ นะคะ มีคุณสมบัติยังไง ปกติแล้วเวลาเราทานไขมันเข้าไป ถ้ามันเยอะมันก็กลายไปเป็นไขมันสะสมอยู่แล้ว แต่มันมีอีกตัวหนึ่งคือพวกแป้งกับน้ำตาลเนี่ยแหละ ที่แม้เรากินเข้าไปในรูปของแป้งกับน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเหลือจากที่ร่างกายต้องการใช้เมื่อไหร่ มันจะเปลี่ยนให้แป้งให้แป้งกับน้ำตาลอันนั้นน่ะกลายไปเป็น ไขมัน แล้วก็ไปฝากไว้ตามพุงของเรา ไปฝากไว้ตามต้นแขนต้นขาของเราตัว เอช ซี เอ ตัวนี้นะคะ ยับยั้งขบวนการเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นไขมัน เพราะฉะนั้นมันลดการสะสมของไขมันได้ นอกจากนั้นมันยังช่วยดึงเอาไขมันเดิมเนี่ยออกมาเผาผลาญมากขึ้นอีก ดังนั้นคุณสมบัติของตัว เอช ซี เอ หรือว่าผลส้มแขกคืออะไร มันช่วยลดการสะสมไขมันตามร่างกายค่ะ ในขณะเดียวกันมันช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันที่มีอยู่แล้วให้ลดน้อยลง มันจึงสามารถช่วยในเรื่องของการควบคุมและลดน้ำหนักได้ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะตัวนี้คุณสมบัติมาอย่างนี้นี่เหมือนกับตัวอะไรเลยคะ ที่พูดไปเมื่อสักครู่จำได้ไหม จะเหมือน ซี แอล เอ เก้าร้อย เลย แต่ นอกจากที่มันจะช่วยในเรื่องของพวกนี้แล้วเนี่ย ผลส้มแขกค่ะ มันยับยั้งการเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นไขมันแล้ว มันยังทำให้น้ำตาลที่มีอยู่เยอะๆในร่างกายของเราเนี่ย กลับคืนเข้าไปสู่กระแสเลือด ทำให้เรา หิวช้า เพราะอะไรระดับน้ำตาลในเลือดของคนเราในแต่ละวันมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ช่วงเวลาที่น้ำตาลในเลือดต่ำนั่นคือช่วงเวลาที่คนเราหิว เวลาที่ตัวนี้ค่ะ มันเอาน้ำตาลส่วนเกินแทนที่จะเปลี่ยนเป็นไขมันเอากลับเข้าสู่กระแสเลือดแทน เพราะฉะนั้นมันจึงช่วยลดความอยากอาหารได้ทำให้เราอิ่มนานขึ้น ไม่รู้สึกหิวบ่อยๆนะคะ อันนี้คือคุณสมบัติเพิ่มเติมของตัวผลส้มแขก นอกจากนั้นยังใส่อะไรเข้าไปอีก แอลคาร์นิทีน แอลคาร์นิทีนนี่เคยมีอยู่ในตัวอาหารเสริมของเราอยู่แล้ว นั่นคือตัว Fit and Firm ช่วยอะไร ตัว แอลคาร์นิทีนเนี่ยมันเร่งการเผาผลาญกรดไขมันนะคะ แล้วมันไปเพิ่มในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อแทน เพราะฉะนั้นเหมือนกับการลดไขมัน แล้วเปลี่ยนไขมันให้กลายไปเป็นกล้ามเนื้อ นะคะ จึงช่วยได้ อีกตัวหนึ่งคือโครเมียม คุณคุ้นไหมคะ โครเมียม อยู่ในไหนนะของเรา อยู่ในกาแฟ Royal Crown Beauty Cafe นะคะ ตัวนี้ช่วยอะไรช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพราะมันช่วยควบคุมการเผาผลาญน้ำตาลนะคะ จึงช่วยได้ครอบคลุมหมดเลย ทั้งผลส้มแขก แอลคาร์นิทีน แล้วก็รวมถึงโครเมียมในตัว Slim Fit จึงเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าแนะนำนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เสริมเข้าไปได้สำหรับคนที่ดูแลรูปร่างอยู่ คนที่ไม่อยากเพิ่มน้ำหนักกาแฟนะคะ Royal Crown Beauty Cafe แต่ถ้าให้ดีที่สุดตอนนี้เรามีกาแฟตัวใหม่ออกมาแล้ว นั่นคือกาแฟ ดำ <laughs> นั่นเองนะคะ กาแฟดำทานได้เหมือนกัน ไม่รับรองไม่อ้วนเพราะอะไรไม่มีน้ำตาล ไม่มีครีมเทียมด้วยนะคะ สามารถทานตัวนั้นได้ ไฟเบอรีน อันนี้แนะนำให้สำหรับผู้ที่ลดน้ำหนัก เพราะบางทีคนลดน้ำหนักเนี่ยทานอาหารน้อย พอทานอาหารน้อยกากใยมันน้อยไปด้วยค่ะ มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย เพราะฉะนั้นสามารถแนะนำตัวไฟเบอรีนเสริมเข้าไปได้ Fit and Firm มีแอลคาร์นิทีนเมื่อสักครู่ เหมือนกับในตัว Slim Fit เลยนะคะ มันช่วยในการเปลี่ยนไขมันให้ไปเป็นกล้ามเนื้อแทน เพราะฉะนั้นใครอยาก Fit and Firm อยากมีซิกแพค ตอนนี้มีไหม มีสามชั้น อยากเปลี่ยนสามชั้นให้เป็นซิกแพค Fit and Firm ก็จะช่วยได้นะคะ รวมไปถึงตัว Slim Cake ก็สามารถแนะนำได้เหมือนกันสำหรับผู้ที่อยากลดน้ำหนัก หาอะไรที่มันกินแล้วมันอิ่ม แต่ให้แคลอรี่ต่ำ Slim Cake เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ นอกจากที่เราจะใช้อาหารเสริมในเรื่องของการลดไขมันลดน้ำหนักแล้ว คนอ้วนมักจะประสบกับปัญหาอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นคือ เซลลูไลท์ รู้จักเซลลูไลท์กันหรือเปล่าคะ มันเป็นยังไงคะ เรามีไหม มี ไม่ต้องห่วงค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป มีเซลลูไลท์ทุกคน เพราะฉะนั้นใครไม่มีแปลกนะคะ มีกันทุกคน และไม่ใช่ว่าจะมีแต่เฉพาะคนอ้วนด้วย คนผอมๆก็มีได้เหมือนกัน สำหรับตัวเซลลูไลท์นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นไขมันสะสม ส่วนใหญ่เจอตามไหนตามบริเวณต้นขา บริเวณสะโพกก้นเนี่ยแหละ เวลาเห็น เขาบอกว่ามันจะเห็นเป็นคลื่น ผิวจะไม่เรียบ เห็นเป็นลักษณะคลื่นคลื่น คือเขาจะเรียกว่าเป็นผิวเปลือกส้มนะคะ ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร เขาบอกว่าไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราเนี่ยแหละค่ะ มันเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้นไม่พอ มันเริ่มสะสมรวมตัวเข้ากับสารพิษต่างๆในร่างกาย เพราะฉะนั้นมันจะแข็งตัวขึ้นนะคะ อันนี้เป็นภาพแสดงให้ดูถึงชั้นไขมัน ลองดูนะคะ ด้านนี้เนี่ยเป็นชั้นไขมันของคุณผู้ชาย ส่วนด้านนี้เป็นของคุณผู้หญิง คุณผู้ชายจะโชคดีกว่า ไม่ค่อยมีเซลลูไลท์ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งล่ะจำนวนเซลล์ไขมันที่อยู่เนี่ยมีน้อยกว่าเห็นเห็นเลยใช่ไหมคะ ผู้หญิงเนี่ยมีเยอะมากเลย แล้วของผู้ชายเนี่ยเป็นไง แพ็คตัวเรียงกันสวยเป็นระเบียบ ดูไกลๆนึกว่าเป็นลายไทยใช่ไหมเออเรียงกันเป็นระเบียบ ส่วนของคุณผู้หญิงเนี่ยอยู่กันแบบเป็นกระจุกอ้วนๆกลมๆนะคะ เพราะฉะนั้นเลยเกิดเซลลูไลท์ได้ง่ายกว่า อ้วนได้ง่ายกว่า ทีนี้มาดูการเกิดเซลลูไลท์ค่ะ ตอนแรกเนี่ยถ้ามันอยู่แบบปกติดีจะไม่เป็นอะไรนะคะ ไอ้ที่เห็นสีแดงๆสีน้ำเงินคั่นระหว่างแต่ละกลุ่มก้อนเนี่ยมันคือพวกเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำท่อน้ำเหลืองนะคะ เวลาที่มันเกิดการสะสมหรือว่ารวมตัวกันเข้า ร่วมกับพวกสารพิษที่ร่างกายขับออกมาเนี่ยมันจะเริ่มพองตัวตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเริ่มเบียดกันเห็นไหมคะ พอเบียดกันมากๆเข้าผิวด้านบนจากที่เคยเรียบๆอยู่มันก็เลยเริ่มกลายเป็นคลื่นๆขึ้นมานะคะทำให้เห็นเป็นผิวเปลือกส้มขึ้นมา ที่สำคัญสังเกตไหม พอมันอ้วนขึ้นมามันไปเบียดอะไรคะ เส้นเลือด เส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำ ปัญหาที่ตามมาจากการเป็นเซลลูไลท์ค่ะ จะมีเส้นเลือดขอด ขาจะบวม จะปวดขา เพราะอะไร เลือดไหลเวียนไม่สะดวก ระบบไหลเวียนน้ำเหลืองไหลเวียนไม่สะดวก เกิดขึ้นตามมาเลยนะคะ บริเวณที่เกิดเซลลูไลท์เยอะๆ มีบริเวณไหนบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบริเวณหน้าท้องใช่ไหม สะโพก ต้นขาด้านในด้านนอกเนี่ยเป็นที่สะสมเลยนะคะ ต้นแขน อย่างเงี้ย บางคนไม่กล้ายกมือขึ้นมา bye bye ใครใช่ไหม พอยกมือขึ้นมา bye bye ใครอ่ะกล้าไหม หลายท่านลองยกขึ้นมา มันจะมีบางส่วนออกมาพลิ้วไหวอยู่ด้วยนะ เป็นส่วนที่สะสมไขมันได้เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นบริเวณที่เกิดหลักๆของเซลลูไลท์ในร่างกายของเรา โทษเนี่ยมันก็อย่างที่บอกไปค่ะ มันไปเบียดเส้นเลือดไปเบียดท่อน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นมันทำให้เกิดการอุดตัน ทำให้เส้นเลือดขอด ทำให้เท้าบวมตามมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็ก ลองสังเกตดูซิเรามีหรือเปล่า ตัวเซลลูไลท์เนี่ย สังเกตยังไงเขาบอกว่าง่ายๆเลย ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดแล้วไปยืนอยู่หน้ากระจก แล้วก็ดูค่ะ กล้าดูไหม กล้าดูตัวเองหรือเปล่า กล้าจ้ะกล้าอยู่นะคะ คนที่เพิ่งเริ่มเป็นเซลลูไลท์เนี่ย เริ่มแรกไปยืนอยู่เฉยๆนะคะ จะไม่เห็นผิวจะเรียบสวย จะเห็นก็ต่อเมื่ออะไรเมื่อเอามือสองมือเริ่มมาขยุ่ม ถึงจะเห็นเป็นคลื่นๆ อันนี้เขาบอกว่าเป็นระยะแรก แต่ถ้าเกิดเริ่มรุนแรงขึ้นมาอีกหน่อย ยืนเฉยๆก็เห็นค่ะ ยืนเฉยๆไม่ต้องขยุ่มเลยก็เห็น แต่เวลานอนราบมันจะหายไป ดูเหมือนไม่มีนะคะ ส่วนคนที่เป็นระยะสุดท้าย เป็นยังไง ระดับรุนแรงเนี่ย ยืนก็เห็น นั่งก็เห็น นอนก็เห็น คือยังไงยังไงมันก็เห็นเป็นผิวเปลือกส้มอยู่อย่างนั้น ทุกอิริยาบถ อันนี้คือขั้นรุนแรงแล้วนะคะ แต่ถ้าใครต้องการตัวช่วย เรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดเซลลูไลท์อยู่สองตัวหลักๆด้วยกัน นั่นคือตัวที่ชื่อว่า Body Creator กับตัว Body Shaping Cream นะคะ สองตัวนี้ สองตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการสลายเซลลูไลท์ค่ะ เพราะมีส่วนผสมของคาเฟอีนเป็นหลัก ตัว Body Creator เนี่ยเนื้อมันจะเหลวกว่าใช่ไหมอยู่ในขวดปั๊มนะคะ ส่วนตัว Body Shaping Cream เนี่ยจะอยู่ในกระปุกนะครีมมันจะข้นกว่า มันแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเวลานวดเนี่ยใช้ Body Creator นวดง่ายกว่าค่ะ ซึมเร็วกว่า ใช้เวลาน้อยกว่า แต่ถ้าใครใช้ไอ้ตัวกระปุกที่เป็น Body Shaping Cream อาจจะต้องมีคนช่วยนวดนะคะ นวดคนเดียวอาจจะไม่ไหว เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับใครเหมาะคนขยันจริงๆ แต่ทั้งสองตัวละค่ะ ทั้ง Body Creator และตัว Body Shaping Cream ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่ใช้ซื้อไปแล้วบอกว่าไม่ได้ผลเป็นเพราะอะไรทราบไหมคะ คือซื้อไปวันแรกจะขยันมาก นวดใหญ่เลยใช่ไหมทั้งนวดทั้งตบ โอ้โห เอาใหญ่เลย แต่ทำได้แค่เต็มที่ค่ะสองวัน หลังจากนั้นไม่เอาแล้วตั้งมันทิ้งไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้นไม่ได้ผล จะให้ได้ผลจริงๆ ใช้เช้าเย็นทุกวันนะคะ ขยันนวด แต่เทคนิคเนี่ยบอกว่าถ้าใครอยากจะนวดให้มันลดให้ได้ทำให้ไม่ท้อซะก่อนเนี่ย ให้เลือกเอาทีละส่วน เช่นเรามีปัญหาต้นขามากที่สุดก็ให้เลือกนวดต้นขาก่อน ถ้าใครกังวลเรื่องต้นแขน ก็ให้นวดต้นแขนซะก่อนเอาทีละส่วนนะคะ จะได้ไม่ท้อนะ ซึ่งนอกจากตัวคาเฟอีนแล้วเนี่ยในตัว Dramatic Body Creator มันยังมีส่วนผสมที่บอกว่าเป็นพวกสารสกัดจากสาหร่ายนะคะ รวมไปถึง Cooling Agent คือทาแล้วมันจะเย็นๆ ไอ้ตัวสองตัวนี้นะคะ ทาอย่างเดียวไม่ลดนะคะ ต้องทาแล้วนวดด้วย เพราะอะไร เพราะว่าชั้นไขมันของคนเราเนี่ย ถ้ายังจำกันได้ มันอยู่ชั้นไหนของชั้นผิวหนังคนเราคะ จำได้ไหมชั้นผิวหนังเรามีกี่ชั้น สามชั้น ไอ้ชั้นไขมันอยู่ชั้นที่เท่าไหร่คะ ชั้นสุดท้ายเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าทาเฉยๆ ครีมมันไม่ลงนะคะ ต้องนวดด้วย แล้วเวลานวดเนี่ยมันต้องใช้แรง ดังนั้นเวลานวดมันจะเกิดอาการคันๆนะฮะเหมือนเวลาเนื้อแตกแตกเนื้อสาว มีอาการคันๆและแดงๆนิดนึง อันนั้นไม่ใช่อาการแพ้ไม่ต้องตกใจ อันนั้นแหละคือได้ผล มันเริ่มทำงานแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้นวดนะคะ นอกจากตัวสองตัวนี้เลือกตัวไหนก็ได้แล้วแต่สะดวก คือถ้าใครถนัดที่บอกว่าจะนวดแบบนวดเองอยู่ที่บ้าน เอาแบบเบาๆก่อนไม่ขยันสักเท่าไหร่ เอาตัว Body Creator นะคะ แต่ถ้าใครมีเวลานานหน่อยสามารถนวดนวดได้นานกว่า ให้ใช้ตัว Body Shaping Cream มีคาเฟอีนในการสลายเซลลูไลท์เหมือนกันค่ะ แต่อย่างที่บอกจุดสำคัญคือใช้สองตัวนี้ต้องนวดร่วมด้วย ตบเข้าไปค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างความสำเร็จของสมาชิกกิฟฟารีนที่ลดน้ำหนักได้ในห้องนี้เนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมคะ โครงการ Bye Bye Calories นะเรามีการแข่งขันกันไปนะคะ แข่งขันลดน้ำหนัก เขาบอกเรื่องลดน้ำหนักเนี่ย ประเด็นสำคัญเลยมันอยู่ที่ drive หรือว่าแรงขับ บางทีเนี่ยเราอยู่เฉยๆ มันไม่มีแรงจูงใจ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรมาให้เราลด แต่เมื่อไหร่ก็ตามมีแรงจูงใจ เช่นบางคนเนี่ยอยู่กับแฟน แฟนบอกว่าลดสิ เดี๋ยวกิโลนึงให้กิโลละพัน โอ้โห มันจะมีแรงขึ้นมาทันทีใช่ไหม โครงการนี้เราจัดตั้งขึ้นมาเพราะอยากให้ทุกคนมีแรงขับดันในการดูแลตัวเอง ดูแลน้ำหนักของตัวเองไม่ให้มีรูปร่างที่มีไขมันส่วนเกินนะคะ ผู้ที่ได้ชนะเลิศนะคะ รางวัลที่หนึ่ง คุณปูปรุงนะคะ ลดน้ำหนักไปได้ สิบเจ็ด กิโลกรัม ภายในเวลา สาม เดือนนะคะ ลดน้ำหนักยังไงเนี่ยนะ จากเริ่มแรกนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ขออนุญาตคุณปูมาบอกว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านก็เลยขออนุญาตบอกว่าขอเอามาให้ทุกท่านได้ดู ก่อนที่จะลดน้ำหนักเนี่ย คนนี้นะคะ คุณปู คนนี้ลูกสาวค่ะนะคนนี้คุณปูนะ ก่อนหน้าที่จะลดคุณปูเนี่ยมีน้ำหนักถึง แปดสิบ กิโลกรัมค่ะ อืม เมื่อกี้เมื่อสักครู่นะคะ คนที่ท่านเห็นนั่นแหละนะคะ แต่หลังจากเข้าแข่งขันโครงการ Bye Bye Calories นะคะ คุณปูปฏิบัติตัวตามโปรแกรมลดน้ำหนักที่เราได้ให้ไปนะคะ คุณปูเนี่ยได้รางวัลที่หนึ่ง เพราะว่าลดน้ำหนักจนมาเหลือแค่ ห้าสิบสาม กิโลแค่นั้นเอง ลดไป สิบเจ็ด กิโลนะคะ นาภายในระยะเวลา สาม เดือน เปลี่ยนไปเลยไหมคะ ดูจากภาพนี้ค่ะ จากภาพก่อนที่จะลด จนกระทั่งลดแล้ว สิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลย คือสวยขึ้นถูกไหมคะ อันนี้เป็นสูตรลดน้ำหนักที่ไปขอจากทางคุณปูมาบอกว่าขอมาเป็นเป็นตัวอย่างหน่อยเถอะว่าทำยังไงถึงลดได้ขนาดนี้นะคะ คุณปูทานยังไงเนี่ย ตอนเช้านะคะ คุณปูบอกว่าทานแค่สลัดผักแค่นั้นเองแล้วก็กาแฟ นะกาแฟ Beauty Cafe นะคะ บางวันมีขนมปังโฮลวีตอีกสักหนึ่งแผ่น ตอนเช้าเนี่ยทาน อี จี ซี จี สอง เม็ดก่อนอาหารนะคะ แล้วหลังจากนั้นทาน ซี แอล เอ เก้าร้อย อีกหนึ่งเม็ดหลังอาหาร พอมื้อกลางวันค่ะ ทานอาหารตามปกติแต่เป็นเลือกทานอาหารที่มีไขมันต่ำนะคะ ร่วมกับการทานกลูโคแมนแนนก่อนอาหาร กลูโคแมนแนนให้ทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะทำให้รู้สึกอิ่มก่อน หลังจากนั้นทานอาหารเสร็จ ระหว่างที่ทานอาหารเนี่ยพร้อมมื้ออาหารเลยตามด้วย Fat Blocker กับ Block Four Slim อย่างละสี่เม็ด นะอย่างละสี่เม็ดนะคะ มื้อเย็นคุณปูงดอาหารเย็นนะคะ เห็นไหมใครอยากลดน้ำหนักได้ ง่ายๆเลย งดข้าวเย็นเนี่ยนะคะเห็นผลเร็วที่สุด ชัดเจนที่สุด แล้วทำอะไรทานกลูโคแมนแนนเนี่ยแหละค่ะทำให้ท้องอิ่ม เราจะได้ไม่รู้สึกหิวบางคนเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าท้องหิวมันนอนไม่หลับใช่ไหมคะกลูโคแมนแนนมันจะช่วยได้ ก่อนนอนเพิ่ม ซี แอล เอ เก้าร้อย ไปอีก หนึ่ง แคปซูล โปรแกรมตามนี้ละค่ะ สาม เดือน สิบเจ็ด กิโล ได้รับรางวัล คุณปูได้รับรางวัลเป็นเงินสดนะคะ ห้าหมื่น บาท แล้วก็ได้ไปเที่ยวฮ่องกงมาแล้วนี่นะคะ เห็นไหมพอมีแรงขับแล้วมันสามารถทำได้จริงๆนะคะ แต่ที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าพอลดได้แล้วสำเร็จแล้วเนี่ยสำคัญกว่านั้นคือการรักษาระดับให้มันคงที่ค่ะนี่คือการรักษาระดับอย่างเดียวเลยคือต้องมีวินัยในตัวเองนะคะ เคยปฏิบัติตัวยังไงต้องทำตามนั้น การออกกำลังกายขาดไม่ได้ คุณปูออกกำลังกายทุกวันนะคะ ออกกำลังกายเนี่ยนอกจากทำให้ไม่อ้วนแล้วผิวพรรณยังสดใสอีกต่างหาก อ๋อฟังมาจนจบแล้ว เริ่มมีแรงบ้างยังคะ <laughs> เริ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าถ้าใครมี อ่าอย่าลืมไปว่ามีชาเขียวชงระหว่างวันด้วยนะคะ ที่สูตรของคุณปูเนี่ย ถ้าใครทำได้ตามที่บอกมาทุกประการอย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย ปรับพฤติกรรม งดอาหารให้งด ถ้าเลือกงดเนี่ยให้เลือกงดอาหารมื้อเย็นนะคะ แล้วก็ทานตัวสเลนเดอรีนแทนได้ มื้อเย็นดีที่สุดค่ะในการงดอาหารค่ะ มื้อเช้าอย่างที่บอกถ้าใครไม่อยากอ้วน ต้องทานอาหารเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมื้อเช้าทานตามปกติเลยค่ะ นะไม่ต้องงด แต่มื้อที่อยากให้งดคือมื้อเย็นนะคะ เพราะมื้อเย็นเนี่ยเราทานเข้าไปเยอะๆเสร็จแล้วเราทำอะไรกิจกรรม นอน ไม่ได้ใช้นะคะ มันก็เหลือมันก็อ้วนนะคะ ถ้าทุกท่านทำได้ตามที่บอกคิดว่าในเรื่องของการลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนอย่างที่บอกเลย สำคัญอยู่ที่ใจนะคะนะต้องอดทนและมีวินัยกับตัวเอง ทุกท่านต้องทำได้แน่นอนเอาละค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอจบการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรูปร่างไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เราก็มีข้อคิดดีๆมาฝากเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดของคนอื่น เมื่อคุณได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดของคุณไป
กับดาวงดงามบนฟ้า ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นต่อ
กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถอยเราเชียร์
สมรภูมิของธุรกิจขายตรงเนี่ยกำลังค่อนข้างดุเดือดนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับนิดนึงว่ามันเป็นความตื่นตัวนะคะ ยอดขายของเราในเดือนเมษาเนี่ยดีขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นมากเลยนะคะ ต้องเรียกว่าแปลกมากเลยนะคะ แล้วหมอก็คิดว่ามันไม่ได้ดีขึ้นเพราะน้ำทับทิมอย่างเดียวหรอกนะนะคะคือว่าเป็นเพราะว่าหนึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยก็มีความตั้งใจแล้วก็ดูแลแล้วก็เชิญผู้มุ่งหวังแบบมีประสิทธิภาพ และตัวประชาชนคนไทยเองวันนี้เนี่ยก็มีความสนใจในธุรกิจมากพอสมควรนะคะ เรียกว่ากระตือรือร้นต่อการทำมาหากินและการสร้าง